กับเช่นเคยนะช่วงรีวิวสินค้าไอทีนะครับผม รีวิวนะครับ หูฟังนะครับผม JBL HARMAN C200 SI In-Ear Headphone นะครับผม นะครับอันละ 330 บาทนะครับผม ซึ่งในอดีตเคยมีที่ดีที่สุดคือ 6,900 บาทนะครับ อย่างเห็นได้ชัด เสียงเดียวแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน ถ้าจะบอกว่าสั่งประมาณ 6 อันได้มั้ง พัง 3 หาย 3 เพราะราคามันซื้อง่าย ทำหายเป็นเรื่องง่ายเช่นกัน เสียงยอมรับว่า Beat AirPods ได้ไม่ต้องสนใจนะครับผมเพราะส่วนตัวนะครับ เพราะว่า ส่วนตัวชอบแนวเสียงแนวแบบเบสลึกๆและ in-ear แบบนอนทับได้ เสียงก็ไม่เพี้ยน ลมไม่ดันนะครับ ไม่เจ็บหูด้วยนั่นเอง เสียงภายนอกแทบไม่ได้ยินนะผมถ้าใส่เดินตามถนนหรือขอบถนน แต่ถ้าทางที่มีรถวิ่งเข้าออกก็ต้องรอนิดนึงนะครับ ดีมากเราอ่านรีวิวแล้วนะครับผมดึงมารีวิวต่อนะครับ ติแค่อย่างเดียวคือคุณภาพสาย 3.5 มม หรือรูแจ็คของมันนั่นเองนะผมตัวหัวแจ็ค ตัวหุ้มจะไม่ค่อยทนเมื่อเทียบกับราคา แต่ก็คุ้มนะผม ซึ่งใช้ตั้งแต่รุ่น C 100 450 จนถึงรุ่นปัจจุบันคือรุ่นใหม่ ใช้กับ iPhone บ่อยมากเพราะขาดไม่ได้ ส่วน AirPods มันไร้สาย ไว้ที่ก็เลยว่าใช้น้อยมากเพราะชอบฟังเพลง AirPods Pro ยังไม่เคยลองแต่ In-Ear นี่คือปังมากราคาดีแล้วก็เกินราคานะครับผม ใครแนะนำอยู่ก็ลองมาใช้ดูได้นะครับสวัสดีในช่วง รีวิวสินค้าไอทีห้องจะลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณใจตามและการชมด้วยผมสวัสดีครับ